ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะได้เปิดช่องทางเปิดแนวทางเปิดอะไรใหม่ๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
โหราวิวัฒน์ หมื่น เทวฤทธิ์ครับ
เมื่อพฤหัสบดีไร้เงาราหู ชาวราศีกุมภ์ลดความตึงเครียด
ลดความตึงเครียด
เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
มาฟังเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกุมภ์กันก่อนเลย
อือฮึครับ
ชาวราศีกุมภ์ค่ะ จังหวะที่เงาพระราหูออกไป ก็นำพาความตึงเครียดออกไปด้วยนำพาความกดดันออกไปด้วย
อืมครับ
นำพา ภาระเนี่ยอาจจะไม่ได้นำพาออกไป
อืม
ภาระ
<laughs> อาจจะยังอยู่
ภาระอยู่เหมือนเดิม <laughs> ภาระยังอยู่เหมือนเดิม ยังต้องหมุนเงิน
เออ
ยังต้องจัดการการเงินเหมือนเดิมนะคะ
เออ
แต่อย่างหนึ่งค่ะ การที่ดาวพระราหูออกไปเนี่ย ชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลหนึ่งเอง
อืม
ถามว่าก่อนหน้านี้ชาวกุมเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับอะไร ก่อนหน้านี้ชาวกุมต้องไปหมกมุ่นกับการที่แบกภาระรายจ่ายตัวเองยังไม่พอ ยังต้องแบกพี่น้องตนเองก็ได้นะคะ หรือว่าแบกเพื่อน
อืม
ใครที่ทำงานแล้วต้องมีทีมงานแบบนี้ ต้องแบกเพื่อนแบกทีมงาน ใครที่เป็นหัวหน้างานก็ต้องแบกภาระของลูกค้า
อือฮึ ครับ
งานที่มาถึงมือแต่ละอันเนี่ย นอกจากเงื่อนไขเยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาเยอะใช้เงินเยอะ
อืม
ใช้บัตเจ็ตเยอะ
อ่าครับ
จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ถามว่าเจอเข้าไปแบบนี้เครียดไหม เครียดนะ เครียดแบบว่าไม่สามารถดึงตัวเองออกมาได้ เพราะ
ครับ
ดึงตัวเองออกมาได้ไง ถ้าดึงตัวเองออกไปแล้วทีมงานก็เสีย ดึงตัวเองออกมาแล้วก็
ชื่อเสียงก็เสียไปด้วย
อ่า ใช่
ครับ
ดึงตัวเองออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่น้องจะทำได้หรือเปล่า
อืม
หรือจะเป็นยังไงบ้าง จังหวะต้องประคองพี่น้องไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าดึงตัวเองออกมาแล้วก็กลัวไม่ได้มีผลประโยชน์รายได้เท่าเดิม
อืม อืมครับ
อืมมันมีในมุมนี้ทำให้สภาวะตึงเครียดมันมันถูกกดดัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยบอกว่า เฮ้ยที่ผ่านมาไม่เครียดเลย ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีกุมอาจทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง
อืม
การเดินทางการติดต่อประสานงานการไปแบบต้องประชุมอะไรอยู่เรื่อยๆประชุมก็มีเนื้อหาที่เครียดนะ
อืมครับ
แต่ว่าการเดินทางแบบเป็นเซลล์ไปติดต่อประสานงานเป็น เอ อี ไปขายงานแบบเนี้ย โอ้โห อันนี้ก็เครียดเพราะว่าไม่รู้จะจัดตารางยังไงดีงานมันเข้ามาแบบเยอะไปหมด
อืมครับ ใช่ใช่
แล้วมันก็มาเอาเงินมาด้วยด้วยอะไรเงี้ย ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยลดภาระการตึงเครียดของงาน
อืม
แต่ไปเป็นการตึงเครียดเรื่องของการจัดเวลาแทนแต่หลังจากนี้ค่ะ
อืม
เงาพระราหูออกไปแล้ว อย่างที่บอกว่าเรื่องเงินต้องจัดการเหมือนเดิม แต่เรื่องของการจัดแจงตารางเวลาตนเอง จัดแจงสภาวะแวดล้อม ลูกค้า ลูกน้อง พี่น้องแบบเนี้ยชาวราศีกุมสามารถจัดการจัดแจงได้มากยิ่งขึ้น หนึ่งเองเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะไปโฟกัสกับรายได้ของตัวเอง
อืม
สองเองพี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงทีมงานเขาก็สามารถที่จะจัดการตนเองได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าชาวกุมบอกว่า
อืม
ก็ไม่เห็นจะอะไรเลยยังเครียดอยู่เหมือนเดิมยังตึงเครียดอยู่เหมือนเดิมแปลว่าตัวคุณเองอะดาวเดินออกแล้วแต่ตัวคุณเองอะไม่เดินออกมาจากจุดจุดนั้นอืม
อืม ยังเลือกที่จะเครียดยังเลือกที่จะแบก
ใช
อะไรที่ที่ที่เคยแบกรับอยู่นะครับยังยังเลือกที่จะไม่ตัดสินใจหรือว่าหรือว่าปล่อยอะไรบางอย่างออกไป
่ อืม ใช่
ครับ
และจะเป็นอีกมุมนึงนะคะสำหรับชาวกุมที่แบบว่าเอาตัวเองไปขลุกอยู่กับตรงนั้นอ่ะแล้วคิดว่าตัวเองอ่ะจะได้ผลประโยชน์มากอย่างเช่นอยู่ในสังคมนี้เสียค่าใช้จ่ายมาก
อืม อืม อืม
เสียเงินมากเสียเวลามากหรือต้องลงแรงมากแล้วก็เอาตัวเองไปขลุกอยู่ตรงนั้นเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็จะได้ผลประโยชน์กลับมามากจังหวะนี้ค่ะชาวราศีกุมนะแอนบอกเลยว่า
อืม
ไปหาช่องทางรายได้ของตัวเองในทางอื่นเถอะไปจัดการเวลาไปจัดการตนเองเนี่ยให้มันไปอยู่ในเรื่องที่ได้เงินได้รายได้จริงๆเถอะอย่ามัวแต่ไปขลุกอยู่กับเรื่องที่ทำให้เวลาชีวิตของตัวเองหรือภาระของตัวเองอ่ะมันไปอยู่กับตรงนั้นอ่ะ
อืม อืม อืมความหมายน้องแอนคือบางอย่างมันคือความเพ้อฝัน
เออ ใช
บางอ่ย่างมันจับต้องไม่ได้
อืม
ถ้าสรุปใจความง่ายๆคือ บางคนเนี่ยกำลังกำลังสะกดจิตตัวเองกำลังหลอกตัวเองว่า เรากำลังจะนู่นกำลังจะนี่กำลังจะได้นั่นได้นี่เนี่ยซึ่งในความเป็นจริงอะ เวลามันพิสูจน์แล้วว่า
อืม
เราไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ควรที่จะ
อืม
เจ็บแค่นี้ถอยออกมาตั้งหลักใหม่เริ่มต้นใหม่นะฮะ
อืม ในอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับชาวกุมชาวกุมที่เป็นสายสื่อโซเชียลเทคโนโลยีทำคอนเทนต์อยู่ในสาย
อืมครับ
ไอ ที อยู่ในสายการตลาดแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้ถ้าคุณไปขลุกอยู่กับคอนเทนต์สังคม
อืม
คอนเทนต์สังคมคอนเทนต์ที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ตลาดอะ
ครับ อือฮึ
อืมคอนเทนต์ที่มาแบบฉาบฉวยแบบนี้ค่ะ
อืม
ณตอนนี้ ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปชาวราศีกุมมีเกณฑ์การเจอช่องทางคอนเทนต์ที่สร้างรายได้ให้กับตนเอง
ครับ
แล้วมันเป็นตัวตนของตนเองมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าหาตัวตนหรือว่าก่อนหน้านี้ใครที่เป็นนักการตลาดที่หาตัวตนให้กับลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
อาจจะทุ่มเวลาไปมากอะค่ะตอนนี้คือลูกค้าเขามีตัวตนชัดเจนเราก็มีเงินที่ได้จากเขาเออมันมีความชัดเจนตรงนี้เข้ามา
อืมครับ ครับ อือฮึ อืมอืมครับ
ประมาณนี้จากในเรื่องที่โดดเด่น
ครับ คราวนี้ก็จะมาเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ครับผม
ก็ย้อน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 นิดนึงนะครับอย่างที่น้องแอนบอกอ่ะหลักๆเลยเนี่ยใจความหลักๆเลยอ่ะมันจะมีชาวราศีกุมที่ที่ถือว่าตึงเครียด
อืม อืม
นะครับอยู่อยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกก็คือชาวราศีกุมที่ตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน
ครับผม
งานเยอะงานเต็มงานตึงวิ่งงานซ้ายขวาวิ่งงานทุกวันทำงานทุกวันไม่หยุดไม่หย่อนกลุ่มประเภทนี้ไม่ได้ติดขัดเรื่องเงิน
อืม
กับอีกกลุ่มอีกประเภทหนึ่ง งานค่อนข้างน้อยงานค่อนข้าง drop อันนี้จะตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินมาก
อืมอืม
นะครับที่ผ่านมาเชื่อเถอะว่าชาวราศีกุมที่งานไม่ได้แน่นมือเนี่ย จะต้องมีความผิดพลาดในเรื่องของการจัดการการบริหารเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่มากก็น้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวกุมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังติดขัดเรื่องเงินแล้วหาทางออกไม่ได้
อืม อืม
ตอนนี้ราหูย้ายแล้วก็ยังติดขัดและยังไม่เจอทางออก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีกุมควรคำนึงถึงตอนนี้เลย
อืม
ใจเย็น นิ่งพิจารณา อะไรสละได้สละอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ว่า อันไหนที่ตัดสินใจว่าพอได้แล้วหยุดมันได้แล้วก็ควรจะพอหรือว่าควรหยุดนะครับ
อืม
แต่ถ้าอันไหนที่ ยังมีทีท่าหรือว่ามีแนวโน้มในความเป็นไปได้ก็ดูต่อไปอีกสักระยะ
อืมอืม
นะครับพอผ่านสิ้นปีแล้วยังไม่มาก็ให้ถอยออกมานะครับยังมีเวลานะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกสิบเจ็ด นะครับชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เปิดช่องทางเปิดแนวทางเปิดอะไรใหม่ๆ
ค่ะ อืมอืม
แต่ในมุมกลับกันชาวราศีกุมที่ เก็บตัว
อืม
ไม่รับอะไรใหม่ๆยังทนยังรอกับสิ่งเดิมๆไม่ได้โอกาสไม่พอนะครับเจ็บกว่าเดิมเจ็บขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ช้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าเราเลือกที่จะไม่เปิดรับอะไรมีนะครับชาวกุมเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ่าใช่ใช่
ชาวกุมที่เปิดก็คือโอเพนแบบเปิดรับเต็มที่รับทุกอย่าง
เออ
ชาวกุมบางกลุ่มก็ไม่เอาเลยเลยฉันเป็นของฉันแบบนี้ฉันใจเย็นฉันเออระเหยฉันเรื่อยๆชีวิตฉัน ค่อยเป็นค่อยไป slow life
หรือหรือคิดว่าในสิ่งที่ตนเองแบบว่าเรียนรู้มาแล้วเนี่ยคือที่สุดแล้วคิดว่าในมือตัวเองก็คือที่สุดแล้วก็มีด้วยเหมือนกัน
อืม อืม โลกทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก
ค่ะ
วิวัฒนาการมันเร็วมากนะครับ
อืม
เอ่อธรรมชาติของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นนักเรียนรู้
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่หยุดเรียนรู้ ชาวราศีกุมจะเป็นคนที่ตกยุคเร็วกว่าคนอื่น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมที่ ผ่านวิกฤตมาหรือว่ากำลังเจอวิกฤตอยู่ให้รู้ว่าเฮ้ยพอผ่านสิบเจ็ดตุลาสิ่งที่เราควรทำคือเราจะเป็นสภาพไหนก็ตามควรจะรีบลุกให้เร็ว
ค่ะ
เพราะยิ่งเนิ่นช้าไปมันจะยิ่งกินเวลาไปมันจะยิ่งทำให้เราลุกแล้ว ไม่เห็นผล
ค่ะ
ผลมาก็ช้าก็น้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างน้อยๆนะครับผมผมผมว่าผมเป็นกำลังใจอ่ะให้ชาวราศีกุมที่กำลังเผชิญปัญหาแล้วก็แบกปัญหาอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับญาติพี่น้อง
อืม
ปัญหาที่มาจากญาติพี่น้องที่เราต้องทนแบกรับอะไรแทนอยู่ตอนนี้ ก่อนหน้านี้มันตันก็จริงก่อนหน้านี้มันมืดบอดก็จริงแต่ตอนนี้ลองหันหน้าออกหรือว่าเดินหนีออกจากมันไปเลยแล้วหันกลับมามองใหม่มันจะเจอช่องทางในการแก้ปัญหาซึ่งแนวทางในการแก้ปัญหานั้นมาจากตัวชาวราศีกุมเอง
อืม อืม
นะครับเชื่อนะครับคุณแก้ปัญหามันได้คุณผ่านมันไปได้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ
อืม
ชาวราศีกุมเนี่ย จากนี้ไปเนี่ยมันจะมีความเครียดความกังวลค่อนข้างค่อนข้างมากเป็นพิเศษแต่ถ้าไม่ไม่ไม่รีแลกซ์ไม่ผ่อนคลายหรือว่าไม่เอาตัวเองออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นน่ะความเครียดมันจะสะสมขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
จนทำให้กลายเป็นภาวะซึมเศร้าหรือภาวะกดดันได้ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็เราก็ไม่อยากจะแม่นเรื่องสุขภาพเท่าไหร่นะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากดดัน
ค่ะ เครียดอืม
นะครับ เพราะว่าความเครียดความกดดันจะนำพาไปสู่พวกระบบเลือดระบบน้ำเหลืองระบบเส้นเอ็นทุกอย่างเนี่ยมันจะรวนไปหมดทั้งร่างกายเลย
อืม อืม
นะครับก็ไม่อยากให้เป็นนะครับ
ก็ขออวยพรชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมที่กำลังเครียดกำลังกดดัน
อืมครับ
ให้เจอสังคมเจอ
ครับ
สื่อต่างๆที่ทำให้ตนเองแบบว่า เออ ดูแล้วชุ่มชื่นใจดูแล้วเป็นแนวทางให้กับตนเอง
อืม ครับ
หรือว่าไม่ใช่สื่อก็ได้ เรื่องงานเงินความรักเรื่องใดที่มันเป็นเรื่องชื่นใจชาวราศีกุมเนี่ย
อืม
ขอให้เรื่องต่างๆเหล่านี้วิ่งเข้าหาชาวกุมนะคะ
ขอให้ชาวราศีกุมนะครับ ไม่ตึงไม่เครียดไม่กดดันนะครับท่านที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
ท่านที่เครียดอยู่กดดันอยู่ก็ขอให้เจอฟ้าหลังฝนโดยเร็วครับ ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
ตอนนี้โหราวิวัฒน์เรากำลังเข้าสู่แสนซับนะคะ
อืม ครับ
ถ้าใครที่มาเจอคลิปเราฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยและในทุกๆช่องทางกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของเราได้นะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ